ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะ พาท่านมา ประกอบนะครับ เครื่องรีดเส้นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เราปรับปรุงล่าสุดรุ่นนี้จะมีสายพานนะครับ วิธีการ ประกอบเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ที่ได้ไปก่อนนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็นที่จับแผ่นไม้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ที่ยึดกับ ตัวแกนม้วนเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มีที่ได้ไปจะมีอันนี้สองอัน มีแผ่นไม้สลับขึ้นรูป เส้นไม้กวาดนะครับ แล้วก็จะมีตัวรีดเส้น นี่นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ แกนม้วนหรือโลม้วนม้วนเส้นนะครับม้วน คานยึด นะครับสำหรับยึด ตัวเครื่องรีด อันดับแรกเราจะมาประกอบตัวนี้ก่อน ครับมาประกอบตัวยึด เครื่องรีด ก็หมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับ อันนี้จะมีแหวนอยู่สองสองฝั่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ใส่แหวนเข้าไป เดี๋ยวหมุนน็อตออกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เล็กแล้วก็ กระทัดรัดขึ้นนะครับ สามารถถอดประกอบ เป็นชิ้นๆออกได้นะครับ ไม่เกะกะเวลาขนส่งนะครับ เราก็ยึดเข้าไปครับ อ่านะครับแล้วก็ใช้กุญแจเบอร์ สิบเจ็ดนะครับขันหัวน็อตให้แน่นนะครับ เข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับขันต่อให้แน่น อันนี้ผมแค่สาธิตนะครับแต่ไม่ได้ใช้กุญแจนะครับ เอามือหมุนเข้าไปเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับจะมีน็อตสองตัวนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นคานยึดเครื่องรีด ตัวต่อไปครับ เราก็ยึด เครื่องรีดเส้นจะมีสามร่องนะครับร่องบนสุดเป็นเส้นเล็กสุดนะครับสำหรับทำ ทำไม้กวาดบ้านนะครับเป็นการรีดจากขวดน้ำดื่มเอามาทำไม้กวาดล่างแทนไม้กวาดบ้านแทนแทนไม้กวาดดอกหญ้านะครับอันนี้ร่องบนสุด ร่องกลางนะครับร่องกลางนี้นะครับ เป็นเส้นขนาดกลางนะครับอันนี้ก็ ศูนย์จุดสอง อันนี้ก็ประมาณ ศูนย์จุดสาม ไอ้ล่างสุด ศูนย์จุดสี่ มิล นะครับสำหรับทำเส้นถักอ่านะครับเส้นถักอย่างนี้นะครับเส้นถักไม้กวาดลาน หรือเส้นถักไม้กวาดบ้านไอ้ล่างสุดนะครับเส้นใหญ่หน่อย นะครับศูนย์ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ มิล ก็จะเป็นเส้นไม้ไม้กวาดลานใช้แทนไม้กวาดทางมะพร้าว นะครับไม้กวาดทางมะพร้าว เราก็ยึด เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าโดย หันไอหางมาครับเนี่ยเข้าไปด้านใน นะครับ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่น ต่อไปเราก็จะประกอบ ไอตัวนี้ครับ ไอตัวที่ใส่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว นะครับเป็นแกนของไอแกนม้วนนะครับโลม้วนนะครับเราก็เอาน็อตออก แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ สวม แกนม้วนเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ขันน็อต ล็อกฝั่งนี้ไว้ อ่าเรียบร้อยครับ อันนี้คือโลม้วนนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราจะสาธิต กระบวนการรีดเส้นก่อนนะครับ กระบวนการรีดเส้นด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อันนี้เป็นมอเตอร์แล้วก็จะมีมอเตอร์แล้วก็จะมีตัวทดนะครับก็มีสายพาน นะครับเวลารีดไอ้นี้ก็จะหมุนแล้วก็รีดเส้นอันดับแรกเราจะ อ่า นะครับ จะทำให้ได้เส้นแบบนี้นะครับอันนี้คือเส้นที่เราเรารีดเสร็จแล้วก็ใช้ความร้อนให้มันเป็นแข็งๆอย่างนี้ นะครับเป็นเส้น เวลาโดนความร้อนเนี่ยมันจะม้วนเข้าเหมือนทางมะพร้าวนะครับแล้วก็จะแข็ง ใช้แทนไม้กวาดทางมะพร้าวได้ อันดับแรกก็คือการตัดก้นขวด นี่เราอันนี้เป็นขวดน้ำอัดลม นะครับ ขวดน้ำอัดลมก็ ใช้วิธีการ อ่าเราก็หมุนฝาออกแล้วก็เอาสติกเกอร์ออก อันนี้เป็นขวดแฟนต้านะครับ แล้วก็ตัดก้น ขวดถ้าให้ดีต้องล้างนะครับจะได้ไม่เหนียวมือนะครับ นี่นะครับวิธีตัดก็มันจะมีร่องอยู่นี้เรากดเข้าไปแล้วก็ กดอันนี้เข้าไปนะครับตัวยึดบังคับขวดแล้วก็หมุน อ่าหมุนใบมีดนะครับตัด ชึบอ่านะครับตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเอาเข้ากับ เครื่องรีดนะครับ อันนี้เราจะรีดเอ่อเส้นไม้กวาดลาน ใช้ร่องล่างสุด ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับประมาณ ศูนย์จุด สาม ศูนย์จุดสี่ มิล เราเราจะกดขวดอย่างนี้นะครับวิธีการรีดนะครับ แต่ถ้ากดเดี๋ยวขวดมันจะบี้นะครับมันจะไม่ได้ใช้วิธีการดึงนะครับจับนี้ไว้แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาเรื่อยๆครับพอมันได้ที่ยาวได้ที่เราก็ดึงเส้นออกมาเลยครับ นี่ครับ อ่า เราก็ไปยึดเข้ากับแกนม้วนอย่างนี้ หรือถ้าเรามีเส้นเดิมอยู่แล้วเราก็ต่อได้ครับ เราก็ต่อได้เลย วิธีการต่อเส้นนะครับเอามา ใส่กันอย่างนี้ครับแนบอย่างนี้แล้วก็แล้วก็หมุน นะครับแล้วก็พันเข้าไปเลยครับ พันแล้วก็ม้วนมัดไว้เลยครับ เพราะเวลาเราเอาเนี่ยเส้นที่มีรอยต่อเราไม่เอาอยู่แล้วเราจะตัดออก หลังจากนั้น นะครับก็เปิดสวิตช์ได้เลยอ๋อยังไม่ได้เสียบปลั๊ก อ่านะครับเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ นี่ครับ เครื่องก็จะทำงานโดยที่เราไม่ต้อง นะครับไม่ต้องใช้แรงดึง เห็นไหมครับแป๊บเดียวครับไม่ถึงนาทีนะครับประมาณสี่สิบวินาทีก็จะหมดขวดนะครับได้เส้นความยาวประมาณยี่สิบเมตร ให้มันรีดจนหมดเลยนะครับจนหมดเลย แล้วก็ปิดสวิตช์อ่าเห็นไหมครับ หมดแล้ว ทีนี้ถ้าท่านจะรีดขวดน้ำดื่มนะครับ เพื่อทำไม้กวาดบ้านนี่ไม้กวาดเส้นเล็กๆอย่างนี้ครับแทนอ่าแทนไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ก็ใช้ขวดน้ำดื่มขวดขนาดเล็ก ก็ได้ครับขวดสองร้อยซีซีแบบนี้หรือขวด ขนาดใหญ่ อย่างนี้ก็ได้ครับท่านก็กดลงไป แล้วก็ตัดเหมือนกันครับ อ่าตัดเสร็จก็หมุนฝาออก แล้วก็เอาสติกเกอร์ออก อันนี้เราจะรีดเส้นให้เล็กที่สุดนะครับ เล็กที่สุด นะเดี๋ยวผมจะสาธิตขวดเล็กก็ได้ครับ อันนี้เอาร่อง ร่องรีดบนสุดนะครับบนสุดเส้นจะเล็ก นี่นะครับเส้นออกมาเล็กครับ ให้เวลาเราเอาไปต้มเนี่ยหรือใช้ลมร้อนเป่าเนี่ยมันจะเล็กๆนะครับเหมือนเหมือนดอกหญ้าเลย เราก็เอาไปต่อกับเส้นที่เรารีดไว้ก่อนหน้านี้อันนี้มันจะต่อกับ เส้นแข็งนะครับเส้นของขวดน้ำอัดลมนะครับ แต่ถ้าท่านทำจริงๆควรจะแยกกันนะครับระหว่างขวดน้ำดื่มกับขวดน้ำอัดลมไม่ควรจะมารีด รวมกันครับควรจะทำเป็นชุดๆไปนะครับ จะได้ไม่ปนกันนะครับเวลาเราเก็บเส้นจะได้ง่าย นะครับ ก็ นะครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับอันนี้ก็ขวดเล็กเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบวินาทีหมดแล้วครับ เส้นจะสม่ำเสมอไม่ขาดนะครับไม่ขาดเลย อันนี้ไม่เปลืองแรงครับ อ่า แป๊บเดียว พอมันหมดเราก็ปิด นะครับ แล้วก็ดึงออก นี่ครับ เรียบร้อย ทีนี้ต่อไปผมจะสาธิตวิธีการ ขึ้นรูปนะครับ ใส่แผ่นไม้อย่างนี้ นะครับ เวลาเราเอาต้มในน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะตัดเป็นเส้นออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้เส้นมันแข็งแบบนี้ เราก็ใช้วิธีการเอานี่ออก เอาเครื่องรีดออก นะครับ เสร็จแล้ว ก็มาหมุนแกนนี้ออกนะครับ เราจะย้ายฝั่ง เอาแกนม้วนเส้นนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ สลับข้างกัน เราจะเอาแผ่นไม้เป็นตัวหมุนนะครับ เป็นตัวหมุน อ่า ก็ก็หมุนน็อตออกเหมือนกันครับ จะสลับข้างกันนะครับ สลับข้างกัน ฝั่งนี้ เราจะยึดแกนม้วนเส้น นะครับ ตัวหันมายึดด้านนอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็สวมไอ้นี่เข้าไป นี่นะครับ สวมโลม้วนเข้าไปครับ แกนม้วนเข้าไปเลย ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็เอา แหวนล็อกไว้ไม่ให้มันเคลื่อนออกมา แล้วก็ขันน็อต กันมันเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จได้แล้ว ทีนี้ฝั่งโน้นนะครับ เราก็จะใส่ อ่า แผ่นไม้นะครับ แผ่นไม้ขึ้นรูป เราก็หมุนอันนี้เข้าไป อ่า นะครับ เสร็จแล้วก็ มายึดตัวหนีบแผ่นไม้ครับ เอาไม้ขึ้นรูปมาหนีบ หนีบเข้ากับกึ่งกลางอย่างนี้นะครับ กึ่งกลางแผ่นไม้แล้วก็ขันให้แน่น หลังจากนั้นนะครับ ก็ดึงเส้นพลาสติกที่เรารีดเมื่อกี้ นะครับ มามัดกับแผ่นไม้ แผ่นไม้เราขันหัวน็อตไว้แล้วครับ อันนี้เป็นเราใส่ตะปูเข็มก็ได้ครับ จะกันให้เส้นมันไม่ให้มันหลุดออกนะครับ หรือจะใช้หัวน็อตอย่างนี้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์ครับ นะครับ ก็พยายามให้เส้นมันกระจายเต็มไม้นะครับ ผมจะใช้มือจับไว้อย่างนี้นะครับ ก็แผ่นหนึ่งเราใช้ประมาณสักสิบขวดก็ได้ครับ อ่าสิบยี่สิบขวดไม่ควรจะใช้หนามาก ถ้าหนามากปุ๊บเนี่ย อ่า เส้นมันจะถี่กันเยอะทำให้มีปัญหาได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บนะครับ อ่า ใส่แผ่นไม้แล้วเราก็จะได้เอาไปต้ม ก็จะได้เส้นทำไม้กวาดต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตวิธีการประกอบตรงนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ